พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมช่วงนี้มันกัดอ่าโควิดเศร้าแล้วเนาะพี่น้องบ้านบ้านใกล้บ้านไกลเพิ่นกัดจัดงานได้ก็จ้างหมอลำ จ้างมากรุงเทพคิดเท่าใดอู้มันสิจ้างไปไกลเถอะบัด
พาข่อยไปนะอายข่อยอยากเห็นรถไฟ
อืม คันสิไปเบิ่งอยู่รถไฟสิเลียนไปหยังก็กรุงเทพ
เด้อ
อยู่กุมภาวะจักอึดเลียนสวนกันอยู่
ข่อยอยากเห็นอยู่กรุงเทพเนาะ
ยืมเงินจ่ายค่าเลขแน่ห้วย หันหลังใช้รถที่ข่อย
ยืนที่ดาวพานก็ได้เจ้าว่าทางยืนไอ้ไอ้บอย
หันว่ายืมเงินข่อยหันหลังใช้รถที่ข่อย
เราเออเราเป็นเจ้าหญิง
ตอนนี้ก็จะไปกู้ไฟแนนซ์ยุ่นจึงสิมาคือยืมกัน เอฟ ซี จากอิงแลนด์เอ้าประเทศอิงแลนด์ก็มีดิเนาะ
แม่น
วันเคยได้ยินสื่ออยู่ดิ
มีอิงแลนด์
โอ้สวัสดีพี่น้องทั้ง
อิงแลนด์คือไอแลนด์
อิงแลนด์อิงแลนด์อิงแลนด์นี่แหละ ได้ได้ได้ขนมหยังยังมาลำบอยบอครับผมนี่ผู้เฮ็ดอยู่นี่ สิได้หยังเต้าข้าวหัวตะตอยหมู่บ้านเนี่ย ผู้ใดผู้ใดสั่งก็ล่อครับผมล่อฮอดปีหน้าพุ่นละ
เอาน้องมีผู้มาอันย่าหนิงอันย่าหนิงย่าหนิงสวัสดีจ้าย่าหนิง
ฮอดปีหน้า ไผแม่ทนิงติ
แม่นย่าหนิงขนาดรักว่ามันว่าตุ๊กตา
แม่หนิงอันใหญ่อันไปหาลักปลาขวานมู่ดีๆบ่ ไปหาลักปลาขวานมู่แล้วตัวว่าน่าจะขวางบ่
ว่าละนะเรา
ไปหาลักปลาขวานโอ้ แม่นหรอกกัน ไปหาลักปลาขวานมู่ว่าตัวใหญ่บ่พี่น้อง ตัวนั่นตัวนี้ไปแท้ไปหน้าผู้อื่นไหมไปเอามาลงคลิปเจ้าของว่าน่าจะขวางไหม
แม่นี่มีแต่ย่าหนิง
ไว้แม่ทนิงเราไปหาเอาปลาขวานมู่ดีเลยเนาะ
เอามาปั่นข่อยเอามาปั่นข่อยเด้อ เอาขันข่อยมกเนาะนี่มา
ขี่แป้งคักให้ให้โอ้ฝรั่งก็มีมาว่าผีพิมพ์ภาษาอังกฤษมาให้เลยว่ะนี่
เดี๋ยวคืออ่านออก
เพิ่นบ่ได้ด่าเฮาดิให้บ่แม่นให้ดิคันภาษาอีสานเฮาให้มันบ่ให้นี่แปลว่าด่าแต่ว่าภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งนี่ให้แปลว่าทักทายเฮา
แต่ว่า ว่าจะคือเก่งภาษาอังกฤษได้
ให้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 
จบจากสถาบันเลย
คนอีหยังคือหน้าฮักแท้
ข่อยเตี้ยไอ้
จักแล้วจักเพิ่นว่าไปแล้วพี่น้องต้องระบุชื่อเพราะว่าอยู่ในกล้องนี่มีสองคนคันว่าหน้าฮักก็คือว่าคนอีหยังสองคนนี่คือหน้าฮักแท้มันจังสิสองคนคันว่าคนหยังคือหน้าฮักแท้มันบ่รู้ที่ว่าไผนี่เพราะว่ามันมันสองคนนะ
เออ พระเอกกับนางเอกน่าฮักบ่
ต้องระบุชื่อ พ่อใหญ่นี่เรามักเจ้า นี่นี่พ่อใหญ่ปีดานี่ เรามักเจ้า
โอ้
เราสิมาแต่งเลยดิขันเจ้าตกลงนี่
เตี้ย
เราสิเอาคันหมากมาเลยดินี่
จากหัวอาคาดองน้ำโลดู
โอ้ย ค่ะ งัวเราหลายเถอะเด้อ นี่ให้ว่าเราปล่อยงัว เราปล่อยงัวไปเลี้ยงบ่เราปล่อยออกจากคอก ปล่อยออกจากคอกยามมื้อเช้าบ่ จนมาฮอดยามมื้อแลงตัวสุดท้ายว่าท่านออกจากคอกดูเอางัวเราหลายปานนั้นล่ะ บาดนี้ซุ่มนั่นปล่อยกลับขึ้นมาเขาคอกที่บันซุ่มออกไปก่อนกลับขึ้นมาเขาคอกโตสุดท้ายว่าท่านได้ออกจากคอกดูจอยจอยบ่ได้กินหญ้าจักเที่ยว
เอาก็เป็นตาหนายแต่มันสิได้แต่งธิดาพรสมมติไม่ต้องมาจอย
บ่จอยตัวเดียวล่ะตัวไม่ได้ออกจากคอกล่ะหมูเขาคอกก่อนล่ะมันหลายเด้หมูเขาคอกไปกินหญ้าหมูออกคอกไปกินหญ้าส่วนสิกลับขึ้นมา
โอ้ย คือลำบากจนถ้าผู้สิมาเป็นอัน
หน้าฮักทั้งสองจ้า
ขอบคุณค่ะ